อย่าเพิ่งบอกว่าเกมที่คุณเล่นนั้นสนุกมาก จนกว่าคุณจะเล่น Freelife Origin World เกมมือถือยอดฮิตสนุกแต่เติมเงินคุ้มค่ากว่าใคร ด้วยแพ็กเกจสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง เก้า บาท พร้อมระบบใหม่อาชีพครบ เล่นได้เลยก่อนใคร แถมแจกไอเทมฟรีใต้ซับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท คุ้มแบบนี้ต้องไปเล่นกันแล้ว Freelife Origin World ผจญภัยไปด้วยกันได้แล้วในวันนี้ เปิดมาตอนที่สิบณศาลเทียนเงียบงำทั้งสองคนก็ยังคงใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบเงียบๆอีกเช่นเคยน้องนางฟ้าจึงเริ่มถามพระเอกว่าในวันแม่ที่ใกล้จะมาถึงพระเอกมีแผนจะทำอะไรหรือเปล่าพระเอกก็บอกว่าเขากำลังคิดจะส่งของขวัญกับดอกไม้ไปให้คุณแม่และใจจริงเขาก็อยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกแต่ไม่รู้จะทำอะไรน้องนางฟ้าก็เลยถามพระเอกไปว่าพระเอกทำงานบ้านไม่เป็นหรอคะพระเอกก็ตอบว่าไม่เป็นขืนเขาฝืนทำคงมีแต่จะสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่เพิ่มเติมมากกว่าน้องนางฟ้าที่ยินนะครับก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคุณแม่ของพระเอกน่ะถึงกล้าให้พระเอกที่ทำอะไรไม่เป็นเลยมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบนี้ได้นะในจังหวะนั้นพระเอกก็บอกว่าเขามีเหตุผลบางอย่างที่จำเป็นต้องย้ายมาเรียนที่นี่จากนั้นเขาก็ทำหน้าอึดอัดทำให้น้องนางฟ้านะครับเธอทำหน้าเศร้ารู้สึกผิดที่ไปจี้ใจดำของพระเอกพระเอกเนี่ยจึงเอามือลูบหัวของน้องแล้วบอกว่าไม่ต้องคิดมากหรอกถ้าเธอรู้สึกกังวลเรื่องของฉันมันจะทำให้ฉันน่ะไม่สบายใจนะเรื่องในอดีตมันไม่มีผลอะไรกับฉันแล้วน้องนางฟ้านะครับก็ด่าพระเอกว่าคนโกหกถ้าคุณก้าวข้ามอดีตได้แล้วคุณคงไม่ทำหน้าเจ็บปวดแบบนั้นหรอกค่ะจากนั้นน้องนะครับก็เอามืออุ่นๆของเธอเนี่ยไปจับหน้าของพระเอกแล้วบีบบังคับให้พระเอกเนี่ยเล่าทำให้สุดท้ายพระเอกเขาจึงยอมเล่าเรื่องในอดีตของเขาให้กับน้องนางฟ้าฟังว่าในอดีตสมัยที่เขาเรียนม.ต้นเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้รับความรักจากพ่อแม่รวมถึงเพื่อนๆก็มอบความรักให้กับเขาอย่างดิบดีนั่นคือสิ่งที่เขาคิดแต่ในความจริงแล้วมันกลับไม่ใช่เมื่อในวันหนึ่งพระเอกดันแอบไปได้ยินเพื่อนที่เขาคิดว่าสนิทด้วยผู้นินทาเขาลับหลังหาว่าเขานั้นขี้เก๊กแถมยังโง่อย่างนู้นอย่างนี้แต่พวกนี้นะครับมันยังมีการบอกด้วยนะว่าสำหรับพวกมันน่ะพระเอกก็เป็นแค่ถุงเงินที่มีไว้พวกมันน่ะถุงเล่นแค่นั้นเองจากนั้นพระเอกที่บังเอิญได้ยินนะครับจึงเข้าไปพูดกับเพื่อนว่าในเมื่อพวกเราเป็นเพื่อนกันพวกนายก็ไม่น่าจะพูดกับฉันแบบนี้นะแต่เพื่อนของพระเอกนะครับก็ตอบกลับมาว่าฮะใครเป็นเพื่อนกับแกกันฟะอย่างแกน่ะก็เป็นได้แค่ถุงเงินเท่านั้นแหละและหลังจากคำนั้นหลุดออกมาพระเอกก็เริ่มเหม่อลอยทำให้ต่อมานะครับเขาก็เริ่มเกิดอาการระแวงคนรอบข้างกลัวว่าคนที่เข้ามาหาเขาจะใช้ประโยชน์จากตัวของเขาอีกนั่นจึงเป็นสาเหตุที่พระเอกเนี่ยชอบทำตัวมืดมนไม่อยากสุงสิงกับใครเวลาอยู่ที่โรงเรียนนะครับและด้วยเหตุผลนี้เองทำให้พระเอกนะต้องย้ายมาเรียนที่นี่เพื่อที่เขาจะได้สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างเต็มภาคภูมิไม่มีใครมารับรู้อดีตที่น่าอายของเขาอีกและหลังจากนั้นพอน้องนางฟ้าเธอได้ฟังเรื่องราวที่พระเอกเล่าเธอก็ทำหน้าโกรธพร้อมบอกว่า ถ้าตอนนั้นฉันอยู่ด้วยฉันจะตบพวกนั้นให้หน้าหมุนเลยค่ะบังอาจมารังแกอามาเนะคุงของฉันได้ยังไงคะเพกก็บอกว่าไม่ได้หรอกถ้าเธอทำแบบนั้นน่ะเดี๋ยวมือถือส่วนของเธอจะมีแผลเอาได้นะอย่าดีกว่ายังไงปัญหาของฉันน่ะมันก็ยังดีกว่าเธอเยอะเลยจากนั้นน้องนะครับก็ทำหน้าโกรธบอกว่าปัญหาของฉันกับปัญหาของคุณมันไม่เหมือนกันค่ะแล้วเธอก็ค่อยๆนะครับเอามือน่ะมาจับหน้าของพระเอกอีกครั้งพร้อมบอกว่าต่อไปเธอจะคอยเป็นกำลังใจให้พระเอกเหมือนที่พระเอกคอยเป็นกำลังใจให้เธอตอนเธอย่ำแย่พระเอกก็บอกว่าปกติฉันก็พึ่งพาเธออยู่แล้วนะน้องก็บอกว่าถ้างั้นต้องพึ่งพาอีกค่ะพึ่งพาให้มากขึ้นไปอีกฉันจะเอาใจอามาเนะคุงให้เสียผู้เสียคนไปเลยค่ะเพกก็บอกว่าถ้าเธอทำแบบนั้นฉันก็คงทำอะไรไม่เป็นเลยนะสิแย่เลยนะแบบนั้นน่ะน้องก็บอกกลับมาว่าฉันรู้มาตั้งนานแล้วค่ะว่าคุณน่ะทำอะไรไม่เป็นเลยแต่ถึงอย่างนั้นคุณก็เป็นคนดีที่หาได้ยากค่ะเพราะฉะนั้นได้โปรดอ้อนฉันให้มากกว่านี้ได้ไหมคะหลังจากนั้นนะครับเพศของเราเนี่ยก็ทำหน้าเขินจนน้องเนี่ยต้องรีบจับเพศกดและดึงเข้าหาหน้าอกของเธอแถมยังมีการลูบหลังนะครับให้เพศเนี่ยอ่อนไหวอีกเพศก็บอกว่าบังคับกันแบบนี้ขี้โกงนี่น้องนางฟ้าก็บอกว่าเพิ่งจะรู้ตัวเหรอคะจากนั้นเธอก็บอกว่าเธอเป็นคนประเภทชอบตอบแทนบุญคุณคนแล้วคราวก่อนที่เธอรู้สึกแย่ในตอนนั้นเธอก็ได้อ้อมแขนของพระเอกเนี่ยช่วยมอบไออุ่นให้กับเธอเพราะฉะนั้นคราวนี้เธอจะเป็นฝ่ายมอบไออุ่นนั้นให้กับพระเอกบ้างแล้วถ้าเมื่อไหร่เธอเกิดเศร้าขึ้นมาอีกพระเอกค่อยให้เธอยืมอกซบแบบนี้อีกก็พอหลังจากนั้นพระเอกที่เสียอาการก็รีบโอบกอดน้องไว้อย่างแน่นและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับพระเอกก็เริ่มตั้งสติได้เขาจึงบอกน้องนางฟ้าว่าทีหลังอย่ามาทำแบบนี้กับเขาอีกนะแต่เขาจะเผลอใจทำอะไรไม่ดีลงไปน้องก็ได้บอกว่าถ้าหากคราวหน้าพระเอกยังแอบปิดบังเรื่องกลุ้มใจไว้คนเดียวอีกเธอก็จะทำมันอีกพระเอกนะครับก็บอกว่าเธอจะทำแบบนั้นกับฉันที่เป็นผู้ชายน่ะไม่ได้นะน้องก็โกรธบอกว่าดาบ้าคนที่ฉันยอมให้กอดน่ะก็มีแต่คุณเท่านั้นล่ะค่ะจากนั้นนะครับน้องก็งอนจะเดินหนีไปแต่พระเอกก็เป็นเสือมือไวรีบคว้าตัวน้องไว้ทำให้น้องเกิดอาการตกใจอย่างเห็นได้ชัดจนพระเอกนะครับบอกว่าถ้าเขาเข้ามากอดข้างหลังเธอแบบนี้มันจะทำให้เธอเนี่ยเสียอาการมากเลยงั้นหรอน้องก็บอกว่าจู่ๆเข้ามากอดแบบนี้ไม่ว่าใครก็ตกใจหมดแหละค่ะงั้นห้ามเธอหันหลังกลับมานะขอฉันกอดเธอให้นานๆหน่อยดาบ้าจากนั้นนะครับพระเอกก็กอดน้องอย่างอบอุ่นพร้อมกับพูดขอโทษน้องที่เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ฉวยโอกาสมากอดน้องแบบนี้น้องก็บอกว่าในเมื่อพระเอกเป็นคนเจ้าเล่ห์ชอบฉวยโอกาสแล้วก็ฉวยโอกาสโอบกอดเธอให้มากกว่านี้อีกสิถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะไม่สามารถด่าพระเอกได้เต็มปากเต็มคำจากนั้นนะครับพอพระเอกเสียอาการปุ๊บน้องก็ส่งรอยยิ้มพิฆาตใส่พระเอกมาหนึ่งที เล่นเอาพระเอกของเราเนี่ยไปไม่เป็นทำได้แต่นั่งบ่นในใจว่ายายบองเอ้ยถ้าทำแบบนั้นน่ะฉันก็ยิ่งหลงเธอเข้าไปอีกนะสิป้าเอ้ยแล้ววันต่อมานะครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้จูจีกันพระเอกมันก็เริ่มอยากจะทำตัวเองนะครับให้เป็นที่คู่ควรกับน้องนางฟ้าโดยการเริ่มออกกำลังกายฟิตร่างกายเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นทุกวันและหลังจากนั้นที่โรงเรียนอยู่ๆก็มีข่าวลือกันให้แซดว่าเมื่อวันก่อนมีคนเห็นน้องนางฟ้าแอบไปเดทกับผู้ชายที่เกมเซ็นเตอร์ทำให้พวกสาวๆเข้ามารุมตอมถามความจริงกับน้องนางฟ้าใหญ่ว่าข่าวนั้นเป็นความจริงไหมแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรกับเธอน้องนางฟ้าก็บอกว่าเธอไปเดินกับผู้ชายจริงและผู้ชายที่เธอพูดถึงก็เป็นเพื่อนสนิทแต่ถึงอย่างไรน้องก็ยังบอกต่อแบบหน้าไม่อายว่าจะบอกว่านั่นคือการเดทมันก็คงได้แหละเพราะถึงแม้พวกเราจะไม่ได้คบกันแต่สำหรับเธอผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนสำคัญที่สุดและพอคำนั้นหลุดออกไปทุกคนในห้องนะครับก็ตกใจรวมถึงพระเอกด้วยทำให้ต่อมาเมื่อกลับมาบ้านพระเอกจึงเข้ามาถามน้องว่าที่เธอพูดเมื่อตอนกลางวันน่ะมันหมายความว่ายังไงน้องก็บอกว่าที่เธอพูดตอนกลางวันว่าพระเอกเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเธอเรื่องนั้นเป็นความจริงนะเธอไม่ได้ขี้ฮกเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาพระเอกเป็นคนที่เธออยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจที่สุดและในโลกใบนี้ก็มีคนไม่กี่คนที่เธอรู้สึกดีด้วยและบรรดาหนึ่งในคนน้อยนิดนั้นพระเอกเป็น the best หรือคนที่สำคัญที่สุดที่ครอบครองหัวใจของเธออยู่พระเอกที่ได้ยินก็เขินบอกไปว่าถ้าหากเธอยังฝืนพูดแบบนี้มันจะทำให้ทุกคนน่ะเข้าใจถูกเอ้ยเข้าใจผิดว่าพวกเราน่ะเป็นแฟนกันได้นะน้องนะครับก็บอกว่าถึงพวกเราจะพูดกลบเกลื่อนไปมันก็ไร้ประโยชน์ค่ะแต่พระเอกก็สวนมาว่าถ้าขืนเธอทำแบบนั้นมันจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจผิดได้ว่าเธอมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาน้องก็เลยหยอดต่อไปว่าถ้าสมมติเธอมีความรู้สึกดีๆให้กับพระเอกจริงๆล่ะพระเอกจะทำยังไงพระเอกของเรานะครับก็ถึงกับสะดุ้งจนน้องเนี่ยต้องบอกต่อว่าเมื่อกี้เธอล้อเล่นแถมเธอยังบอกอีกว่ายังไงตอนนี้ที่นี่ก็มีแต่เธอกับเขาสองคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขากับเธอน่ะจะทำอะไรก็ไม่มีใครรู้หรอกหลังจากนั้นต่อมาเพชรก็เล่าให้น้องฟังว่าช่วงนี้เขาตั้งใจฟิตหุ่นเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นทำให้น้องรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเพชรถึงฮึดขึ้นมาได้ซึ่งสาเหตุที่พระเอกเริ่มฮึดก็เพราะว่าเขาต้องการจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมคู่ควรกับน้องนางฟ้าแต่มันก็แถบอกเธอไปว่ามันก็แค่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพแค่นั้นเองจนทำให้น้องนางฟ้าเนี่ยเธอรู้สึกเป็นห่วงกลัวว่าพระเอกนะครับจะหักโหมร่างกายมากเกินไปเธอจึงบอกว่าถ้าพระเอกอยากพักเมื่อไหร่ก็ให้มาซบอกของเธอได้เสมอเธอยินดีให้พระเอกน่ะอ้อนตลอดเวลาพระเอกก็บอกว่าถ้าขืนเขาทำแบบนั้นเขาก็เป็นหนี้เธอนะสิน้องนางฟ้าก็บอกว่าไม่ต้องห่วงถ้าถึงเวลานั้นเธอจะให้พระเอกน่ะทำตามคำขอของเธอเพื่อเป็นการใช้หนี้พระเอกก็บอกว่าไหนอยากให้ฉันทำอะไรลองพูดมาสิจากนั้นน้องก็มองซ้ายมองขวาก่อนจะค่อยๆติดอ่างนะครับพูดว่าอยากอยู่กับเอ้ยไม่ใช่อยากให้ลูบหัวของฉันค่ะ ฉันอยากให้อามาเนะลูบหัวฉันค่ะ และด้วยคำพูดนั่นเองนะครับก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยถึงกับสตันไปเลย และไม่เพียงแค่นั้นมันยังเก็บภาพของน้องนะครับเอาไปนอนฝันเปียกตามใจชอบอีก และในฝันนั้นมันกับน้องก็ได้จุดๆๆกัน ก่อนที่พระเอกนะครับมันจะตื่นขึ้นมา แล้วพอมาโรงเรียนปุ๊บจิโตเซเนี่ยก็รีบเข้ามาถามพระเอกเลยว่าทำไมวันนี้สีหน้าของพระเอกเนี่ยดูเหนื่อยๆเมื่อคืนไปทำกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้แรงมาเยอะๆอย่างนั้นหรอพระเอกก็บอกว่าเปล่าๆแค่ช่วงนี้ฉันไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าน่ะก็เลยดูเหนื่อยกว่าปกติ น้องนางฟ้าที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับก็บอกว่าถ้างั้นเลิกเรียนแล้วพระเอกน่ะก็ควรรีบไปพักผ่อนนะพระเอกก็บอกว่าอืมหลังจากนั้นพระเอกนะครับก็ดูท่าจะโกรธเรื่องที่ตอนอยู่โรงเรียนน้องนางฟ้าเข้ามาพูดคุยกับเขาทำให้น้องเนี่ยพยายามมาง้อถามว่าพระเอกยังไม่หายโกรธเธออีกหรอพระเอกก็บอกว่าเปล่าฉันไม่ได้โกรธเธอสักหน่อยนะแต่น้องนะครับก็พูดสวนมาว่างั้นทำไมวันนี้คุณถึงทำตัวเย็นชาใส่ฉันล่ะคะเปล่าเปล่าเออคือว่าเดี๋ยวว่าอามาเนะคุงเกลียดฉันแล้วเหรอคะไม่มีทางใครจะเกลียดเธอได้ลงกันล่ะงั้นทำไมไม่บอกฉันล่ะคะจากนั้นพระเอกจึงเล่าให้น้องฟังถึงสาเหตุที่วันนี้เขาพยายามหลบหน้าของน้องนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อคืนเขาได้ไปฝันเห็นน้องนางฟ้าเนี่ยเธอบุกมาถึงเตียงของเขาแล้วก็ทำการยั่วยวนเขาเต็มที่หลังจากนั้นก็จุดๆๆสะบัดละหึ่มกันแต่แทนที่น้องนางฟ้านะครับจะโกรธเธอก็กลับถามว่าในความฝันน่ะฉันอ้อนคุณยังไงหรอคะทำเอาพระเอกเนี่ยตกใจและน้องก็บอกต่อว่าเธออยากจะเก็บข้อมูลเรื่องนั้นเอาไว้ใช้อ้างอิงในภายภาคหน้าพระเอกก็ตะคอกกลับมาว่าเธอจะเอาไปอ้างอิงทำเพื่ออะไรน้องก็บอกว่าก็ฉันเอาไว้ใช้ตอนจะทำให้คุณน่ะใจเต้นยังไงล่ะคะอย่านะหยุดเลยอย่าจากนั้นน้องที่แกล้งจนหนำใจก็บอกว่าในบรรดาผู้ชายที่เธอรู้จักพระเอกเป็นผู้ชายที่เธอน่ะคลุกคลีด้วยมากที่สุดพระเอกก็บอกไปว่าน้องนางฟ้าเธอเองก็เป็นผู้หญิงน่ะที่เขาคลุกคลีด้วยมากที่สุดเหมือนกันทำให้น้องนางฟ้าเธอแอบยิ้มดีใจจนพระเอกนะครับเริ่มเสียทรงทำเป็นจะหันหน้าหนีด้วยความเขินอายน้องก็พยายามบอกว่าเป็นอะไรไปหรอคะฉันพูดผิดตรงไหนช่างเธอน่าอย่ามาใกล้ฉันน้องก็แบบนี่แน่บอกอย่ามาใกล้ใช่ไหมงั้นยิ่งนั่งเบียดเข้าไปอีกนิดละกันจากนั้นทั้งสองคนนะครับก็เบียดเสียดกันอย่างมีความสุขแล้ววันต่อมาก็ใกล้ถึงช่วงที่พวกพระเอกน่ะจะสอบพระเอกจึงรายงานรีบขออนุญาตคุณเมียว่าพรุ่งนี้อิซึกิกับคาโดวากิจะมาติวหนังสือที่ห้องของเขาถ้าเป็นแบบนั้นน้องนางฟ้าเนี่ยอนุญาตไหมน้องนางฟ้านะครับก็อนุญาตแล้วบอกว่าเธอจะเตรียมทำอาหารให้ทุกคนกินเองและนอกจากนั้นเธอทำการชวนจิโตเซะมาร่วมงานด้วยแล้วเพราะถ้าขืนเธอไม่ชวนจิโตเซะนะจะต้องเข้ามางองแงงองแงงโวยวายใส่เธออีกแน่นอนด้วยเหตุนี้เธอจึงทำการชวนจิโตเซะนะมาเรียบร้อยหลังจากนั้นน้องนางฟ้านะครับก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงขยันติวหนังสือผิดปกติพระเอกก็บอกว่าเขาก็แค่อยากจะสอบให้ติดหนึ่งในสิบดูน้องก็บอกว่างั้นเหรอคะ ถ้างั้นฉันจะช่วยเพิ่มไฟให้เอาไหมคะ ถ้าเกิดอามาเนะคุงสอบติดหนึ่งในสิบฉันจะให้อามาเนะคุงน่ะสั่งให้ฉันทำอะไรก็ได้ค่ะ และเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็โลกบอกว่า งั้นฉันขอรางวัลเป็นขอนอนตักของเธอแบบคราวก่อนก็แล้วกันนะ น้องเนี่ยก็ยิ้มพร้อมบอกว่าไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวฉันจะเพิ่มบริการแคะหูแบบ feel แฟนให้ด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นวันต่อมาพวกอิสกินะครับก็บุกมาติวหนังสือที่บ้านของพระเอก แล้วพอคาดาวากิมาปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้สึกตกใจว่าทำไมน้องนางฟ้าถึงมีบุคลิกที่แตกต่างไป ไม่เหมือนกับตอนที่เธอเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเลย และหลังจากนั้นทุกคนก็ติวหนังสือกันตามประสา ก่อนที่ทั้งสามคนนะครับจะกลับบ้านไป หลังจากนั้นน้องนางฟ้าเนี่ยก็เอาโกโก้มาให้พระเอก พระเอกจึงถามเธอว่าเธอเป็นคนที่ชอบทำอะไรเพื่อคนอื่นอย่างนั้นหรอ น้องก็บอกว่าเธอจะทำแบบนั้นให้กับคนสำคัญเท่านั้นแหละ ถ้าเป็นคนอื่นเธอไม่ทำให้หรอก จากนั้นนะครับเธอก็ลุกใส่พระเอกบอกว่าเธอทำให้เพราะเธออยากจะดูแลพระเอก ก่อนที่น้องเนี่ยจะลุกหน้าของเธอนะครับเข้ามาใกล้ แล้วเธอก็เอานิ้วปิดปากของพระเอกไม่ให้เถียงพร้อมบอกว่าฉันจะคอยเอาอกเอาใจจนอามาเนะคุงน่ะทำอะไรไม่เป็นไปเลยค่ะ และด้วย damage อันรุนแรงของน้องนะครับก็ทำให้พระเอกเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าหากชีวิตของเขาขาดเธอไป เขาคงมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ